ครับนี่ก็เป็นว่าสิ้นสุดด้านบนแล้วก็นำแผ่นทองคำปลิวนะครับมาปิดทองด้านล่างเนื้อจ้าอ้าวพี่น้องจ๋านะครับโชคครับนี่ก็เป็นว่าสิ้นสุดด้านบนแล้วก็นำแผ่นทองคำปลิวนะครับมาปิดทองด้านล่างเนื้อจ้าอ้าวพี่น้องจ๋านะครับโชคผ้าไตรนะครับไปปิดทองโลกนิมิตด้านบนก่อนเนื้อจ้าหนึ่งเดินผ้าไตรสองปิดทองโลกนิมิตสามวางดอกไม้ธูปเทียนนะครับตลิ่งชันกรุงเทพมหานครจ้านะครับมาแสวงบุญนะครับมาเที่ยวจ้าชมวิวทิวทัศน์นี่นะครับ
ไป
จ้าบุญพามาฮอดบุญพามาถึง เอาเอาพระป่าลอยฟ้าเถอะ
ไป
จ้าบุญพามาฮอดบุญพามาถึงเอาเอาพระป่าลอยฟ้าเถอะนะครับนี่นสนิติมั่งมูลหนึ่งร้อยตารางหนึ่งร้อยล้าน ผ้าไตรนะครับไปปิดทองโลกนิมิตด้านบนก่อนเด้อจ้าหนึ่งเดินผ้าไตรสองปิดทองโลกนิมิตสามวางดอกไม้ธูปเทียนผ้าไตรนะครับไปปิดทองโลกนิมิตด้านบนก่อนเด้อจ้าหนึ่งเดินผ้าไตรสองปิดทองโลกนิมิตสามวางดอกไม้ธูปเทียนโอ้อาปากเดินพ่อบุญแม่บุญลุกนะครับเดินรอบหมดเลยครับผม เดินรอบหมดสามรอบแล้ว ครบสามรอบท่านก็อุ้มนะครับเห็น ไฟแสงสีผ่านไปผ่านมานะครับเนี่ยท่านก็มาร่วมทำบุญกับพี่น้องเพราะ บางท่านก็เคยมาแล้วนะครับบุญนะครับ
สี่ร้อยหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยล้านสาธุ อนุโมทนาครอบครัวนายสนิทนะจงประ
เคยมาบ่อย นะครับถือว่าเป็นกัลยาณมิตรเป็นนักแสวงบุญชั้นยอดเป็นนักแสวงบุญชั้นเยี่ยม นะครับจะไกลแสนไกล
นะครับนี่นสนิติมั่งมูลหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยล้านสาธุอนุโมทนา นางนันก็จงโพหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยล้านสาธุจ้า จ้าไปพี่น้องจะ
พร้อมแล้วชุดนี้ยกผ้าไตรขึ้นจ้า ยกผ้าไตรขึ้นจ้าครับมา
ทอดทิ้งที่วัดบรรดาช่างน้ำจ้า
มา มาเที่ยวงานตรุษจีนนะครับท่าบ่อเสียเชียงใหม่แวะมานะครับนี่คนนิยมบุญนา
บุญมาฝากค่ะ
นี่เด้อ ไอซอไอเฮียนะครับเออที่เดินทางมาจากในผ้าไตรนะครับไปปิดทองโลกนิมิตด้านบนก่อนเด้อจ้าหนึ่งเดินผ้าไตรสองปิดทองโลกนิมิตสามวางดอกไม้ธูปเทียนครับครอบครัวหนึ่งร้อยรางวัลหนึ่งร้อยล้านบาทแน่ครับมา
ทอดทิ้งที่วัดบรรดาช่างน้ำจ้า
มา มาเที่ยวงานตรุษจีนนะครับท่าบ่อเสียเชียงใหม่แวะมานะครับนี่คนนิยมบุญนา
บุญมาฝากค่ะ
ต่อพระนิพพานขอให้พ้นดวงแก้วข้าแก้วจะบ่วงมา
ครับครอบครัวหนึ่งร้อยรางวัลหนึ่งร้อยล้านสาธุ
แน่ ต่อพระนิพพานขอให้พ้นดวงแก้ว คาดแคล้วจะบ่วงมานะครับเห็น ไฟแสงสีผ่านไปผ่านมานะครับเด็กท่านก็มาร่วมทำบุญกับพี่น้องเพราะบางท่านก็เคยมาแล้วนะครับ
จงประสิทธิ์และครอบครัวหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยล้านสาธุพี่น้อง ชาวตลิ่งชันเนาะนะครับโอ้นะครับ
ครอบครัวหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยล้านสาธุแน่ครอบครัวหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยล้านสาธุแน่ รางวาหนึ่งร้อยล้านสาธุจ้า จ้าอ่านไปพี่น้องจะพร้อมแล้วชุดนี้ยกผ้าไตรขึ้นจ้า ยกผ้าไตรขึ้นจ้ามาโดยบริสุทธิ์บูชาพระพุทธบูชาพระธรรมน้อมนำถวายท่านพระสงฆ์จิตใจจำนง กระผ้าไตรนะครับไปปิดทองลูกนิมิตด้านบนก่อนเด้อจ้าหนึ่งเดินผ้าไตรสองปิดทองลูกนิมิตสามวางดอกไม้ธูปเทียน
จงประสิทธิ์และครอบครัวหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยล้านสาธุพี่น้อง ชาวตลิ่งชันเนาะนะครับโอ้นะครับ
ครอบครัวหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยล้านสาธุแน่ผ้าไตรนะครับไปปิดทองลูกนิมิตด้านบนก่อนเด้อจ้าหนึ่งเดินผ้าไตรสองปิดทองลูกนิมิตสามวางดอกไม้ธูปเทียน
ครับมา
ที่วัดบ้านนา
มา
น้ำจ้า
มาเที่ยวงานตรุษจีนนะครับถ้าโบเสียเชียงใหม่แวะมานะครับนี่คนนิยมบุญนา
พันศาสนาพระศรีอานในอนาคตการ อันใกล้ สาธุ
ครับมา
ที่วัดบ้านนา
มา
น้ำจ้า
มาเที่ยวงานตรุษจีนนะครับถ้าโบเสียเชียงใหม่แวะมานะครับนี่คนนิยมบุญนา
เชียงใหม่ท่าบอ จ้านะครับนี่เห็นป้ายโฆษณาประชาสัมพันธ์เออนะครับนี่เห็น แบบเด้อ นะอาซอไอเฮียนะครับเออที่เดินทางมาจากใน
บุญนะครับสี่ร้อยหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยล้านสาธุ อนุโมทนาครอบครัวนายสนิทและจงประ
มาโดยบริสุทธิ์บูชาพระพุทธบูชาพระธรรม น้อมนำถวายท่านพระสงฆ์จิตใจจำนง
จงประสิทธิ์และครอบครัวหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยล้านสาธุพี่น้อง ชาวตลิ่งชันเนาะนะครับโอ้นะครับ
หนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยล้านสาธุครับผม อนุโมทนาบุญนะครับครอบครัวคุณวิชัย รองรองกันครับครอบครัวหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยล้านสาธุแน่โอ้อ้าวฝากไปเชิญพ่อบุญแม่บุญลุกนะครับเดินรอบหมดเลยครับผม เดินรอบหมดสามรอบแล้ว ครบสามรอบท่านก็อุ้ม พันศาสนาพระศรีอานในอนาคตการ อันใกล้ สาธุ พระครอบครัวหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยล้านสาธุแน่ เชียงใหม่ท่าบอ จ้านะครับเนี่ยเห็นป้ายโฆษณาประชาสัมพันธ์เออนะครับนี่เห็น นะ จงประสิทธิ์และครอบครัวหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยล้านสาธุพี่น้อง ชาวตลิ่งชันเนาะนะครับโอ้นะครับ
ต่อพระนิพพานขอให้พ้นดวงแก้วข้าแก้วจะบ่วงมารพันศาสนาพระศรีอานในอนาคตการ อันใกล้นี้เถิดสาธุ ผ้าไตรนะครับไปปิดทองโลกนิมิตด้านบนก่อนเด้อจ้าหนึ่งเดินผ้าไตรสองปิดทองโลกนิมิตสามวางดอกไม้ธูปเทียนเชียงใหม่ท่าบอ จ้านะครับนี่เห็นป้ายโฆษณาประชาสัมพันธ์เออนะครับนี่เห็น นะ
บุญนะครับสี่ร้อยหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยล้านสาธุ อนุโมทนาครอบครัวนายสนิทนะจงประ
เด้อนะอาซอไอเฮียนะครับเออที่เดินทางมาจากใน
บุญนะครับสี่ร้อยหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยล้านสาธุ อนุโมทนาครอบครัวนายสนิทนะจงประ
ยกผ้าไตรขึ้นจ้า ยกผ้าไตรขึ้นจ้านี่เนี่ยนะครับก็ดันด้นมานะครับนี่แหละก็เรียกว่าบุญผ้าไตรนะครับไปปิดทองโลกนิมิตด้านบนก่อนเด้อจ้าหนึ่งเดินผ้าไตรสองปิดทองโลกนิมิตสามวางดอกไม้ธูปเทียน
ครับมา
ที่วัดบ้านนาช่างน้ำจ้า
มาเที่ยวงานตรุษจีนนะครับท่าโบเสียเชียงใหม่แวะมานะครับนี่คนนิยมบุญนา
บุญนะครับสี่ร้อยหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยล้าน
สาธุ อนุโมทนาครอบครัวนายสนิทนะจงประ
อ้าวฝากเดินพ่อบุญแม่บุญลุกนะครับเดินรอบหมดเลยครับผม เดินรอบหมดสามรอบแล้ว ครบสามรอบท่านก็อุ้ม
จงประสิทธิ์และครอบครัวหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยล้านสาธุพี่น้อง ชาวตลิ่งชันเนาะนะครับโอ้นะครับ
ต่อพระนิพพานขอให้พ้นดวงแก้วข้าแก้วจะบ่วงมาร พันศาสนาพระศรีอานในอนาคตการ อันใกล้นี้เถิดสาธุ
จงประสิทธิ์และครอบครัวหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยล้านสาธุพี่น้อง ชาวตลิ่งชันเนาะนะครับโอ้
มาโดยบริสุทธิ์บูชาพระพุทธบูชาพระธรรม น้อมนำถวายท่านพระสงฆ์จิตใจจำนง
กระผ้าไตรนะครับไปปิดทองลูกนิมิตด้านบนก่อนเด้อ จ้าหนึ่งเดินผ้าไตรสองปิดทองลูกนิมิตสามวางดอกไม้ธูปเทียน
บุญนะครับสี่ร้อยหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยล้าน
สาธุ อนุโมทนาครอบครัวนายสนิทนะจงประ จงประสิทธิ์และครอบครัวหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยล้านสาธุพี่น้อง ชาวตลิ่งชันเนาะนะครับโอ้นะครับ
นี่นายสอนนิติมั่งมูลหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยล้านสาธุ